สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทบทวนคัมภีร์ฉันทศาสตร์ในเรื่องของลักษณะของไข้ต่างๆให้ฟังกันนะคะ เพราะว่านักศึกษาค่อนข้างบอกว่าอุ๊ยคัมภีร์นี้จำยากจังเลย ก็เลยพยายามแบ่งเป็นส่วนๆให้เราดูกันนะคะ ส่วนแรกเนี่ย เรื่องของลักษณะไข้เมื่อเวลาจับและกำลังวัน เวลาจับนะคะ มีอยู่3สถาน เราจะเจอคำว่าไข้เอกโทษ ไข้ทุวันโทษ ไข้ตรีโทษนะ จะมีการจับย่ำรุ่ง ย่ำรุ่งก็คือ6โมงเนาะ ย่ำรุ่งถึงบ่าย2เนี่ยเป็นเอกโทษ ย่ำรุ่ง6โมงถึงบ่าย2เป็นเอกโทษ ไข้ทุวันโทษก็จับย่ำรุ่งถึง2ทุ่มหมุนไปนานกว่านะ ก็เป็นทุวันโทษ ย่ำรุ่งถึง2ทุ่ม แล้วก็ไข้ตรีโทษ ย่ำรุ่งจนถึงตี2เพราะฉะนั้นเลขลงเลข2หมดเลย ถ้าวาดเป็นรูปนาฬิกาก็จะได้6 2 2แบบนี้ อันแรกก็ย่ำรุ่งถึงบ่าย2เอกโทษ ย่ำรุ่งถึง2ทุ่ม ทวนโทษ ย่ำรุ่งถึงตี3ก็เป็นตี2ก็เป็นตรีโทษนะคะ อันนี้เป็นลักษณะไข้เมื่อเวลาจับเนาะเป็นมีเอกโทษ มีทวนโทษ มีตรีโทษ ย่ำรุ่งบ่าย2เอกโทษ ย่ำรุ่ง2ทุ่ม ทุวันโทษ ย่ำรุ่งตี2ก็เป็นตรีโทษ อันต่อไปเนาะ เป็นลักษณะของวันเวลาที่ไข้กำเริบ ไข้กำเริบมี4สถาน เวลาที่กำเริบเนาะ กำเดาจะกำเริบ4วัน เสมหะกำเริบ9วัน โลหิตกำเริบ7วัน ลมกำเริบ13วันนะคะ กำเดามี4คล้ายๆกับปิตะเลยเนาะในเรื่องของไฟ4กอง กำเดาก็มี4เสมหะมี9โลหิตมี7ลม13รวมทั้งหมดถ้ากำเริบรวมกันทั้งหมดก็33วัน มี4สถานนั่นเราต้องจำให้ได้ว่ามีกำเดา มีเสมหะ มีโลหิต แล้วก็มีลมนะคะ ส่วนกำลังธาตุกำเริบ ธาตุกำเริบนะ ไม่ใช่ไข้กำเริบนะคะ ก็มีอยู่4สถานเหมือนกันเนาะ มีในเรื่องของชื่อตติยชวนนะ มี4วัน ตั้งแต่วันเริ่มเลย มีไข้ไป4วัน ตรุณชวน นับจากวันที่จาก4แล้วมาวันที่5ไปถึงวันที่7รวม3วัน แล้วก็มัธยมชวน นับจากวันที่8จนถึงวันที่15รวม8วัน และโบราณชวน นับจากวันที่16ถึงวันที่17รวม2วัน ถ้าต่างๆก็พิการไปไม่มีกำหนดวันเวลาเรียกว่าจตุนันทชวนนะคะ จำยังไงดีล่ะ จำง่ายๆ จำเลข4เลข3เลข8เลข2ง่ายนะ ง่ายๆมากเลยคือเราจำ4ปุ๊บ4 3 8 2แล้ว4บวก3ได้7 7ตอนแรกเริ่มต้นวันที่1ถึง4ใช่ไหมถัดไปก็ต้องเป็น5เราก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่าจากวันที่4เป็นวันที่5 4บวก3ได้7 7บวก8ได้15ตรงนี้ก็ได้วันที่15 8 15บวก2เป็น17ที่ข้างหน้าเราก็เติมไปเลยจาก4เป็น5 7เป็น8 15เป็น16เราก็จะได้ครบละ กำลังของธาตุกำเริบ4สถานแต่เราต้องจำชื่อให้ได้ว่าตติยชวนตรุณชวนมัธยมชวนโบราณชวนเหมือนตติยะมันเพิ่งแบบเริ่มต้นน่ะตติยะ4อ่ะตรุณก็เยอะขึ้นมามัธยมก็เริ่มโตขึ้นมาละโบราณชวนก็แก่ละโบราณชวนนะแต่ถ้าธาตุต่างๆพิการไม่มีกำหนดเป็นเวลาให้เรียกว่าจตุนันทชวนนะเพราะฉะนั้นหลักจำแค่4 3 8 2เท่านั้นก็พอนะคะ4 3 8 2อย่าลืมนะอันนี้เรื่องของเวลาจับนะกำลังวันอันนี้ไข้กำเริบมี4สถานกำเดาเสมหะโลหิตลม ธาตุกำเริบมี4สถานตติยชวนตรุณชวนมัธยมชวนโบราณชวนแล้วก็ถ้าพิการไม่มีกำหนดวันและเวลาเรียกว่าจตุนันทชวนจำ4 3 8 2นะคะ อีกอันนึงอยากเพิ่มตรงนี้อีกอันนึงเดี๋ยวแบ่งเป็นคลิปเป็นสั้นๆหลายๆคลิปเนาะไข้สันนิบาตนะไข้สันนิบาตในเนี้ยในเขาจะมีแบ่งเป็นช่วงๆค่ะสันนิบาตที่เขียนมา3อาการ3อาการที่ถือเป็นสันนิบาตคืออันแรกตัวร้อนกระหายน้ำหมดแรงปากแตกระแหงแสดงว่าร้อนมากกระหายน้ำปากแตกระแหงเจ็บไปทั้งตัว ชอบอยู่ในที่เย็นๆนะมีคำว่าชอบอยู่ในที่เย็นๆเห็นมีดาวไหมคะชอบอยู่ในที่เย็นแสดงว่ามันมีซ้ำกันอาการนี้อีกที่หนึ่งเขาจะเขียนว่าชอบอยู่ในที่เย็นๆเหมือนกันเนาะอันที่สองมีอาการตัวเย็นชอบนอนเบื่ออาหารเจ็บในคอลูกในตาแดงจัดเจ็บหูทั้งซ้ายขวา มีอยู่ที่นี่ที่เดียวเจ็บหูทั้งซ้ายขวานะ เจ็บปวดตามร่างกายกระหายน้ำนอนไม่หลับแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกคลื่นไส้อาเจียนเป็นสีเหลืองนะคะอันนี้คือไข้สันนิบาตสังเกตไข้สันนิบาตเนี่ยมันจะเป็นตรีโทษเนาะจะมีทั้งปิตวตาเสมหะมาการทำโทษพร้อมกันเนาะมันจะมีอาการทั้งตัวเย็นตัวร้อน เจ็บปวดมันจะมีอาการแบบนี้คลื่นไส้อาเจียนอาการของทางลมเนาะหายใจไม่ออกนะอันที่3มีอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวนะปวดหัวปวดฟันนะปวดหัวปวดฟันเจ็บในคอขัดหน้าอกกระหายน้ำมากไม่มีแรงอ่อนเพลียปัสสาวะอุจจาระไม่ใคร่ออกก็คือไม่มีแรงอ่ะไม่มีลมเบ่งนะปวดหัวปวดฟันไม่มีลมเบ่งอันนี้เป็นลักษณะของไข้สันนิบาต ไข้สันนิบาตอย่าลืมนะชอบอยู่ในเจ็บไปทั้งตัวชอบอยู่ที่เย็นๆชอบนอนเจ็บหูซ้ายขวาปวดหัวปวดฟันปัสสาวะอุจจาระไม่ออกอาเจียนเป็นสีเหลืองนะคะอันต่อไปไข้สันนิบาตโลหิตเริ่มจากตรงไหน สันนิบาตโลหิตเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากเจ็บที่สะดือลามไปถึงข้างบน เจ็บท้ายทอยไปถึงกระหม่อมนะสะบัดร้อนสะท้านหนาวนะคะแล้วก็ไข้สันนิบาตปะกังมีเม็ดสีแดงผุดทั่วตัวปวดหัวเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ไข้ตรีโทษมีลายตามตัวตรีโทษ โทษหนักต้องเอาไปทำโทษแล้วนะพวกตรีโทษเนี่ยไปฟาดให้เป็นตัวลายเลยตรีโทษมีลายตามตัวสันนิบาตประกังก็ปวดหัวเนาะประกังลมประกังปวดหัวเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมันร้อนส่วนสันนิบาตโลหิตก็ต้องเกี่ยวกับเลือดลมเลือดนะโลหิตเกี่ยวกับเลือดก็เจ็บที่สะดือลามไปถึงข้างบนไปถึงท้ายทอยไปถึงกระหม่อมเลยนะจากสะดือลากเข้าไปหลังท้ายทอยไปถึงกระหม่อมข้างบนสะบัดแล้วสถานหนาวคือสันนิบาตโลหิตเนาะ โลหิตสะดือท้ายทอยกระหม่อม ปะกังปวดหัวพระอาทิตย์ขึ้นตรีโทษมีลายมีลายไม่พอเพ้อละเมอไปผู้อื่นพูดไม่ได้ยินอีกหูอื้อนะ ไข้ที่เกิดจากลมและเสมหะระคนกันอาการหนาวสะท้านเกียจค้านวิงเวียนปวดหัวสยองขนกระหายน้ำเจ็บบริเวณเอวและท้องน้อยในปากในคอน้ำลายแห้งนอนหลับมักลืมตาอันนี้ลมและเสมหะระคนกันเสมหะนี่จะเป็นอะไรที่แบบ เกี่ยวกับเกียจค้านนะสยองขนอะไรลมก็หนาวสยองขนนะเจ็บนะมีเจ็บนอนหลับมักลืมตานะลมเนี่ยเสมหะนี่อยากนอนอ่ะ นะมีลมมาพัดให้ตามันลืมนอนไม่ได้อ่ะนอนหลับก็มักลืมตาอันนี้จากลมและเสมหะระคนกันนะอันต่อไปเป็นไข้ที่เกิดจากเสมหะและดี เสมหะและดีนะคะเสมหะและดีก็หน้าแดงผิวหน้าแห้งกระหายน้ำนอนไม่หลับอาเจียนปัสสาวะเหลืองมักหมดสติไปเสมหะและดีนี่คืออยากนอนก่อนนอนไม่หลับนอนไปเลยหมดสติไปเลยนะเสมหะและดีนี่เสมหะมันมาก่อนดีเนาะก็คือหมดสติไปนะปัสสาวะเหลือง ผิวหน้าแดงอาการของดี ไข้เกิดจากลมกำเดาถ้าลมขึ้นมาอีกละลมมาอีกละตะกี้ลมและเสมหะคนนอนก็นอนไม่ได้เสมหะชอบนอนลมก็จะพัดให้ลืมตาเนาะอันนี้ลมมาพัดอะไรคะลมพัด ความร้อนขึ้นก็เกิดการท้องขึ้นวิงเวียนสะอึกอาเจียนลมและกำเดานะท้องขึ้นวิงเวียนสะอึกอาเจียนถ้าเลือดลมและน้ำเหลืองล่ะก็คลื่นไส้อาเจียนแต่น้ำลายเลือดลมน้ำเหลืองจะเป็นอาการที่มีเรื่องของเหลวมาละก็จะมีอาเจียนเป็นอ้วกนะ มีน้ำลายคลื่นไส้อาเจียนน้ำลายเนื่องจากเลือดและน้ำเหลืองระคนกันจำได้นะถ้าลมเสมหะลมจะพัด ลมจะพัดตาเปิดนอนก็ลืมตา อาการหนาวสะท้าน เกียจค้าน ปวดหัวเสียงขนกระหายน้ำ น้ำลายแห้ง ปากคอน้ำลายแห้ง นอนหลับมักลืมตา มักปวดเอวและท้องน้อย แต่เสมหะและดีหมดสติ หน้าแดง หมดสติ ปัสสาวะเหลือง ลมกำเดา ลมกำเดา ลมพัดกำเดาขึ้น ก็จะท้องขึ้น วิงเวียนสะอึก เลือดลมน้ำเหลือง อันนี้เป็นของเหลวละ ก็จะอาเจียน เป็นอ้วกออกมา คลื่นไส้อาเจียนแต่น้ำลายนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของไข้ที่เกิดจากลมเสมหะ เสมหะดีมันละคนกัน ไข้ที่เกิดจากการละคนกันของโทษ2อย่างนะคะ ส่วนไข้เพื่อกำเดาล่ะ เจ็บตามผิวหนังปัสสาวะเหลืองร้อนในกระวนกระวายชอบอยู่ในที่เย็น ในตาแดงลงท้องกระหายน้ำนะเหมือนกันอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอกว่ามีไข้เลยนะไข้สันนิบาตใช่ไหมที่บอกว่าชอบอยู่ในที่เย็นเหมือนกันนะไข้สันนิบาตที่มีอาการชอบอยู่ในที่เย็นๆจะเหมือนกับไข้กำเดาไข้กำเดาชอบอยู่ในที่เย็นเหมือนกันแต่ต่างกันตรงไหนต่างกันที่เจ็บตามผิวหนังปัสสาวะเหลืองร้อนในกระวนกระวายในตาแดงลงท้องกระหายน้ำอันนี้มีลงท้องด้วยนะคะคือท้องเสียลงท้องก็ท้องเสียไข้เพื่อกำเดานะคะ เอา section แรกก่อนเท่านี้ก่อนละกันเนาะจำได้นะเรื่องของวัน เวลาจับกำลังวันเอกโทษทุกวันโทษตรีโทษ2 2 6 2 2 6โมงถึงบ่าย2เอกโทษ6โมงถึง2ทุ่มทุกวันโทษ6โมงถึงตี2เป็นตรีโทษลักษณะของไข้กำเริบมี4สถานกำเดาเสมหะโลหิตลม4 7 4 9 7 13รวมเป็น33วันลักษณะของธาตุกำเริบให้จำที่4 3 8 2นะเริ่มตติยชวนก็วันแรกเริ่มจับถึง4วันตรุณชวน4บวก3เป็น7ก็5ถึง7มัธยมชวนก็7บวก8เป็น15ก็8ถึง15โบราณชวนก็15บวก2เป็น17ก็16ถึง17ถ้าเลยจากกำหนดเวลานี้ไม่มีกำหนดวันเวลาก็เรียกว่าจตุนันทชวนจำไว้4 3 8 2เกี่ยวกับเรื่องของธาตุกำเริบ4สถานนะคะ ไข้สันนิบาตมีอยู่1 2 3 3อย่างตัวร้อนกระหายน้ำหมดแรงชอบเจ็บไปทั้งตัวชอบอยู่ในที่เย็นๆอันนี้จะคล้ายๆกับไข้กำเดาแต่ไข้กำเดาจะมีเรื่องของการลงท้องด้วย ถ้ามีอาการตัวเย็นชอบนอนเจ็บหูซ้ายขวานะนอนไม่หลับอาเจียนเป็นสีเหลืองคลื่นไส้อันนี้ก็เป็นไข้สันนิบาตสะบัดร้อนสะบัดหนาวปวดหัวปวดฟันขัดหน้าอกไม่มีแรงปัสสาวะอุจจาระไม่ใคร่ออกก็เป็นไข้สันนิบาตเหมือนกันนะคะ ส่วนสันนิบาตโลหิตเกี่ยวกับโลหิตต้องนึกถึงสะดือเจ็บที่สะดือลามไปที่ท้ายทอยก่อนแล้วขึ้นไปกระหม่อมไข้สันนิบาตประกังปวดหัวมากปวดเวลาพระอาทิตย์ขึ้นไข้ตีโทษไอ้พวกนี้เหมือนพวกนักโทษอ่ะใส่เสื้อลายนะพูดคนอื่นไม่ได้ยินหูอื้อ สอนยังไงก็ไม่จำไข้ตีโทษนะมีลายตามตัวหูอื้อส่วนไข้ที่เกิดจากลมและเสมหะนอนนะมักลืมตาลมมันพัดนอนเสมหะชอบนอนเกียจคร้านลมพัดนะแต่จะมีอาการปวดเอวนอนเยอะอะนอนหลับมักจะนอนจนปวดเอวอ่ะเคยไหมนอนเยอะๆปวดเอวและท้องน้อยปวดหลังเนาะไข้ที่เกิดจากเสมหะและดีระคนกันเสมหะมักหมดสติไป ดีก็หน้าแดงผิวหน้าแห้งกระหายน้ำปัสสาวะเหลือง ส่วนไข้เกิดจากลมกำเดาลมก็พัดขึ้นพัดความร้อนขึ้นเกิดอาการท้องขึ้นวิงเวียนสะอึกอาเจียนส่วนไข้เกิดจากเลือดลมน้ำเหลืองของเหลวละอ้วกคลื่นไส้อาเจียนแต่น้ำลายส่วนไข้เพื่อกำเดาตะกี้คล้ายๆกับไข้เพื่อสันนิบาตนะแต่มีการเจ็บตามผิวหนังไม่ใช่เจ็บตามตัวนะทีนี้สันนิบาตเขาเจ็บตามตัวอันนี้จะเจ็บตามผิวหนังชอบผิวที่เย็นมีอาการลงท้องและกระหายน้ำจบ section แรกนี้ก่อนไปนะคะ